รบกวนชมพระให้ถูกใจก่อนนะคะ ทางช่องไม่รับประกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม ห้าโมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ สี่ร้อยห้า แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทักนะคะ วันนี้ก็มีพระสวยๆ พระบ้านๆ พระใหม่ๆ มาฝากกับทุกๆท่านมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อบุญเนื้อเงิน วัดพระธาตุเขาเจ้า จังหวัดชลบุรี ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เนื้อเงิน เหรียญใหญ่นะคะ สำหรับเหรียญนี้สวยมากค่ะ เป็นเนื้อเงินนะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อบุญนะคะ เนื้อเงินสวยๆ เหรียญใหญ่เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระประจำวันจันทร์ หลังยัน ยี่สิบห้า ศตวรรษ ปี สองพันห้าร้อย ปลุกเสกพิธีใหญ่สภาพสวย สวยเดิมนะคะ น่าเก็บน่าสะสมค่ะ ประจำวันจันทร์นะคะ สำหรับเหรียญนี้ค่ะ สำหรับเหรียญพระประจำวันจันทร์หลัง ยี่สิบห้า ศตวรรษนะคะ สวยเดิม เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อย ค่ะ น่าใช้น่าบูชานะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญดวงชะตาคู่ชีวิตหลวงพ่อโสธรเนื้อเงิน ปลุกเสกพิธีใหญ่ เป็นเหรียญรูปทรงกลมนะคะ ขนาดใหญ่ค่ะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ เหรียญสวยมากเลยนะคะ สำหรับเหรียญนี้เหรียญเดิมๆเลยค่ะ เหรียญกลมใหญ่นะคะ ไหมคะ สวยค่ะ บอกเงินต้องเป็นเงินนะคะ ค่ะ สำหรับเหรียญดวงชะตาคู่ชีวิตหลวงพ่อโสธรเนื้อเงินนะคะ สวยเดิม เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญจตุคามรามเทพเนื้อนวะโลหะ ไม่ทราบที่สภาพสวย สภาพสวยนะคะ น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เป็นเนื้อนวะนะคะ สำหรับเหรียญนี้ เหรียญก็ค่อนข้างที่จะโตนะคะ สวยค่ะ ค่ะ สำหรับเหรียญจตุคามรามเทพเนื้อนวะโลหะสวยๆเดิมๆ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ ห หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เนื้อทองแดงรมดำสภาพสวยสภาพสวยก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเจอนะคะสวยเดิมค่ะ สำหรับเหรียญพระราชทานเพลิงพระศพนะคะสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองห่อวัดคลองเจ้าปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เนื้อทองแดงกระไหลทองสภาพสวยเหรียญนี้ก็สภาพสวยเดิมนะคะ เก่ามากนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อทองห่อนะคะสวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระร่วงยืนเปิดโลก เปิดโลกเนื้อชินนะคะสนิมแดงกุสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยสภาพสวยสภาพสวยก็น่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดิมๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้ค่ะเป็นพระกุนะคะกุสวรรคโลกนะคะค่ะสำหรับพระร่วงยืนเปิดโลกนะคะเนื้อชินสนิมแดงกุสวรรคโลกสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นจตุคามรามเทพเนื้อผงฝังหมุดเงินไม่ทราบที่สภาพสวยสภาพสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะองค์นี้เป็นเนื้อผงนะคะแต่พระสวยพระเดิมค่ะฝังหมุดเงินนะคะสวยค่ะค่ะสำหรับ พระจตุคามรามเทพเนื้อผงฝังหมุดเงินนะคะไม่ทราบที่สภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อผงฝังพลอยหลวงพ่อสาครวัดหนองกับจังหวัดระยองปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สภาพสวยสภาพสวยนะคะสวยมากนะคะถึงจะเป็นเนื้อผงนะคะแต่พระสวยพระเดิมค่ะเห็นไหมคะเดิมๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับพระปิดตาหลวงพ่อสาครนะคะฝังพลอยสวยๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะก็จะเป็นสายข้อมือเชือกแดงครูบาอริยชาติวัดแสงแก้วโพธิญาณจังหวัดเชียงรายสภาพสวยสมบูรณ์น่าเก็บน่าบูชาค่ะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ ความสวยความสมบูรณ์ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะนี่ค่ะ สวยมากนะคะ น่าใช้น่าเก็บน่าสะสมนะคะค่ะสำหรับสายข้อมือเชือกแดงครูบาอริชาติวัดแสงแก้วโพธิญาณนะคะสวยเดิมสมบูรณ์เส้นนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะก็จะเป็นหนังหน้าผากเสือจานยันหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐม สภาพสวยหายากนะคะสภาพสวยค่ะ ด้านหลังจานอักขระยันนะคะ สวยนะคะสำหรับ หนังหน้าผากเสือนะคะ น่าเก็บน่าบูชานะคะค่ะสำหรับหนังหน้าผากเสือจานยันหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะหายากนะคะน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระชัยหลังช้างหลังพอปลอซองเดิมเนื้อทองเหลืองกะไหล่ทองสภาพสวยสภาพสวยเดิมนะคะเหรียญนี้เป็นซองเดิมๆเลยนะคะเห็นไหมคะ ซองเดิมนะคะ เหรียญยังไม่ได้ออกจากซองเลยนะคะรับมายังไงก็อยู่อย่างนั้นนะคะสภาพสวยเดิมนะคะด้านหลังเป็นพอปลอก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับเหรียญพระชัยหลังช้างหลังพอปลอซองเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตพระสังวรยานวัดศรีละขันธ์จังหวัดอ่างทอง สภาพสวยนะคะเป็นล็อกเก็ตที่สวยมากเลยนะคะกัดข้างหลังยังอยู่นะคะแปลกด้วยนะคะ แบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะสำหรับล็อกเก็ตนะคะพระสังวรยานวัดศรีละขันธ์สวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเจอนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพญาครุฑเนื้อโลหะไม่ทราบที่ตอกโค้ดหมายเลขหกสิบสองด้านหลัง สภาพสวยนะคะไม่ทราบที่นะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดไปเลยนะคะ สวยเดิมนะคะตอกโค้ดด้านหลังค่ะ เห็นไหมคะตอกโค้ดด้านหลังนะคะสวยมากเลยนะคะศิลปะสวยค่ะ สำหรับพญาครุฑเนื้อโลหะไม่ทราบที่ต่อโค้ดสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปแปะลงสีเลี่ยมกรอบเงินหลังยันสภาพสวยสภาพสวยนะคะสวยมากเลยนะคะเลี่ยมกรอบเงินนะคะ นี่ค่ะสวยมากเลยนะคะด้านหลังเป็นยันนะคะ เลี่ยมเก่ากรอบก็เก่ามากด้วยนะคะ สวยค่ะ บานก็ค่อนข้างจะใหญ่นะคะสำหรับบานนี้นะคะ ความยาวความสูงก็น่าจะอยู่ที่สักเกือบสามนิ้วนะคะ ความกว้างก็ เกือบสองนิ้วนะคะ สวยนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะ ค่ะสำหรับรูปแปะลงสีนะคะเลี่ยมกรอบเงินหลังยันสภาพสวย บานนี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยเดิม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะก็จะเป็นพระผงปากน้ำรุ่นหกพระไตรปิฎกปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง วัดปากน้ำกรุงเทพ กล่องเดิมสภาพสวย สภาพสวยมากเลยนะคะ กล่องเดิมๆวันนี้จัดมาถึงสามองค์นะคะ สวยหมดทุกองค์นะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ สภาพสวยทุกองค์เลยนะคะ ถึงจะเป็นเนื้อผงแต่พระสวยพระเดิมค่ะ เห็นไหมคะ เดิมๆเลยนะคะ ถ้าท่านใดนะคะ ชมภาพ ไม่ชัดนะคะ ก็ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ชมชัดๆ จะชมมุมไหนได้หมดนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นพระไตรปิฎกนะคะ เป็นรุ่นหกนะคะสำหรับ องค์นี้นะคะ มีทั้งหมดสามองค์นะคะ สวยหมดทุกองค์นะคะ ถ้าท่านใดเห็นพระแล้วรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สวยค่ะ ค่ะสำหรับพระผงปากน้ำรุ่นหกพระไตรปิฎกนะคะ พร้อมกล่องเดิมๆสภาพสวยก็จะอยู่ที่องค์ละสองร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะ สวยเดิมหมดเลยนะคะ จะรับหมดหรือรับเดี่ยวก็ได้นะคะ สวยเหมือนกันทุกองค์นะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญหลวงพ่อเกศรรุ่นรอยยิ้ม วัดท่าพระธนบุรี ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ กระไหลทองกล่องเดิม สภาพสวย สวยเดิมนะคะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ สวยมากเลยนะคะ ผิวเป็นทองเลยนะคะ นี่ค่ะ อยู่ในถุงซีลเดิมๆเลยนะคะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเกศรรุ่นรอยยิ้มนะคะ วัดท่าพระธนบุรีนะคะ กระไหลทองกล่องเดิมสวยๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ กับพระสวยๆเดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นจตุคามรามเทพเนื้อผงปัดทองหลังพญาครุฑไม่ทราบที่ใส่กรอบอย่างดีพร้อมใช้ น่าใช้น่าบูชาค่ะ ไม่ทราบที่นะคะ แต่สวยมากเลยนะคะ ศิลปะสวยนะคะ ลง ทองลงสีได้สวยมากนะคะ เห็นไหมคะ ใส่กรอบอย่างสวยเลยนะคะ จะเก็บไว้ใช้เองหรือมอบเป็นของขวัญของที่ระลึกก็ดีทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะคะ สวยมากค่ะ ค่ะสำหรับจตุคามรามเทพเนื้อผงปัดทองนะคะ ใส่กรอบอย่างดีพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ กับราคาเบาๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญชุดวัดพระธาตุพนมนะคะ จังหวัดนครพนมกระไหลทองครบชุดนะคะหนึ่งชุดมีด้วยกันทั้งหมดสามเหรียญพร้อมกล่องเดิมๆนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมด้านในชัดๆค่ะ ค่ะสวยมากเลยนะคะกระไหลทองเต็มทุกองค์เลยนะคะสำหรับสามองค์นะคะ ค่ะด้านหลังก็สวยนะคะสวยเป็นทองเลยนะคะผิวสวยผิวเดิมค่ะค่ะสำหรับพระชุดพระธาตุพนมนะคะจังหวัดนครพนมนะคะสวยๆเดิมๆชุดนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญล้อแม็กเล็กหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เนื้อโลหะกล่องเดิมสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะสำหรับล้อแม็กเหรียญนี้นะคะหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองเป็นเหรียญเล็กนะคะเป็นเนื้อโลหะกระไหลนะคะ สภาพก็สวยพร้อมกล่องเดิมๆนะคะน่าเก็บน่าบูชานะคะค่ะสำหรับเหรียญล้อแม็กเล็กหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองเนื้อโลหะกล่องเดิมสวยนะคะองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญอายุครบเก้าสิบปีหลวงพ่ออุ้นวัดตาลกงจังหวัดเพชรบุรีเนื้ออันปาก้าขัดเงาตอกโค้ดกล่องเดิมสภาพสวยสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะค่ะเหรียญสวยมากเลยนะคะผิวเดิมผิววิ้งนะคะตอกโค้ดด้านหน้านะคะ สวยจริงนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะ เห็นไหมคะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะกับเหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้ค่ะสำหรับเหรียญอายุครบเก้าสิบปีนะคะหลวงพ่ออุ้นวัดตาลกงนะคะเนื้ออันปาก้าขัดเงาตอกโค้ดกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นจตุคามรามเทพรูปเงินไหลมาเนื้อผงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ปลุกเสกวัดพระมหาธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราชกล่องเดิมสวยเดิมนะคะชื่อรุ่นก็ดีมากเลยนะคะเงินไหลมานะคะเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมด้านในชัดๆกันค่ะค่ะสวยเดิมนะคะ น่าเก็บน่าสะสมมากเลยนะคะเดี๋ยวนี้ก็ค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะคะสำหรับเนื้อผงสวยๆสำหรับจตุคามรามเทพนะคะค่ะสำหรับจตุคามรามเทพรุ่นเงินไหลมาเนื้อผงสภาพสวยพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้ ร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหลังจตุคามรามเทพรุ่นบูรณะหลักเมืองจังหวัดปัตตานีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนื้อฝาบาทตอกโค้ดกล่องเดิมสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะสวยมากเลยนะคะเหรียญสวยเหรียญเดิมค่ะ ตอกโค้ดหมายเลขด้านหน้านะคะสวยมากเลยนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมที่สำคัญราคาไม่แรงจากทางช่องนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดหลังจตุคามรามเทพรุ่นบูรณะหลักเมืองจังหวัดปัตตานีนะคะสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นมีดหมอมหาเวทเขาอ้อด้ามฤาษีพ่อท่านคล้อยวัดภูเขาทองจังหวัดพัทลุงกล่องเดิมสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยมากเลยนะคะขนาดก็ประมาณหนึ่ง สี่นิ้วได้นะคะ ตั้งแต่ความยาวทั้งหมดนะคะประมาณสี่นิ้วได้นะคะ ค่ะศิลปะสวยนะคะนี่ค่ะ ค่ะสำหรับมีดหมอมหาเวทเขาอ้อด้ามฤาษีพ่อท่านคอยวัดภูเขาทองนะคะจังหวัดพัทลุงกองเดิมสวยเดิมชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้จะเป็นกำแพงศอกหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวจังหวัดสุพรรณบุรีปี สองพันห้าร้อยห้า เนื้อชิ้นสภาพสวยสวยสมบูรณ์นะคะสวยมากเลยนะคะนี่ค่ะ เป็นกำแพงศอกนะคะหลวงพ่อขอมนะคะ ความสวยก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสวยค่ะเดิมๆนะคะ เห็นไหมคะ แบบนี้ก็ตั้งโชว์ได้เลยนะคะสวยมากค่ะ ค่ะสำหรับพระกำแพงศอกหลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรี เนื้อชินสภาพสวยชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ค่ะน่าใช้น่าเก็บน่าบูชาน่าสะสมมากเลยนะคะ ค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วเราจะไปเปิดกรุพระร่วมกัน ขอบคุณมากค่ะ